เรียนท่านคณะกรรมการ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางสาวประภัสราสัพพจารย์ มาจากโรงเรียนขนาดมอญพิทยาคม มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มากล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อเรื่อง ทุจริตคิดโกงชาติจะพินาศทางราชรัฐ ท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านคะ เป็นที่ทราบกันดีว่าสถานการณ์บ้านเมืองของไทยเราในปัจจุบันนี้ดูน่าเป็นห่วงอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจ การเสื่อมถอยทางด้านคุณธรรมจริยธรรม ขนบธรรมเนียม และประเพณีอันดีงามของชาติ ทั้งในระดับนักการเมือง ข้าราชการ หรือคนในแวดวงอื่นๆ ภาพที่เห็นและเป็นข่าวอยู่ทุกวันนี้ก็คือ การทุจริตคอร์รัปชัน การก่ออาชญากรรม การเสพและการค้าขายยาเสพติด ซึ่งปัญหาดังกล่าวล้วนแต่เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมไทย และเป็นปัญหาในระดับชาติ ที่พวกเราทุกคนจะต้องร่วมมือร่วมใจกันในการแก้ปัญหาดังกล่าว เรื่องการทุจริตกับสังคมไทยนั้น เป็นเรื่องคู่กันมานาน มีคนเป็นจำนวนไม่น้อยที่สร้างฐานะขึ้นมาจากการคดโกง ซึ่งก็ยังไม่สามารถหาหลักฐานมาเล่นงานคนเหล่านั้นได้ ท่านวิทยากรเชียงกูลได้กล่าวถึงปัญหาการทุจริตคอร์รัปชัน ว่าได้ครอบคลุมถึงเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อน ทำให้เกิดความเสียหายทั้งต่อเศรษฐกิจ การเมือง สังคม และวัฒนธรรมอย่างรุนแรง คือทำให้เกิดการเร่งรัดใช้จ่ายทรัพยากรธรรมชาติ สาธารณสมบัติ งบประมาณ เพื่อผลประโยชน์ระยะสั้นของนักการเมือง และพรรคพวกซึ่งเป็นกลุ่มน้อย มากไปกว่านั้นยังกระจายรายได้ และทรัพย์สินที่ไม่เป็นธรรม ปัญหาความยากจน ปัญหาทางสังคมและวัฒนธรรมอื่นๆ เช่น ค่านิยมที่เห็นแก่เงิน เห็นแก่การบริโภค และเห็นแก่ตัวเป็นต้น ที่ผ่านมานั้นปัญหาดังกล่าวยังไม่ได้รับการแก้ไข สังคมไทยให้ความสำคัญกับปัญหาการทุจริตคอร์รัปชัน แบบไฟไม่ฟาง คือใส่ใจกันชั่วครู่ชั่วยาม แล้วก็เลิกใส่ใจ ไม่จริงจังกับปัญหาเหล่านี้ จึงทำให้ปัญหาดังกล่าว ยิ่งทวีคูณและรุนแรงมากขึ้นทุกวัน เปรียบเสมือนโรคร้าย ที่กำลังเกาะกินร่างกายไปทีละเล็กทีละน้อย จนกระทั่งร่างกายไม่สามารถต้านทานเชื้อโรคดังกล่าวได้ ทำให้ร่างกายย่อยสลายตายจากไปในที่สุด ระบบราชการก็เช่นเดียวกัน หากได้คนไม่ดี ไม่มีคุณธรรม ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริต เมื่อเข้าไปรับราชการในประเทศแล้ว ย่อมทำให้ประเทศเกิดความวิบัติล่มจม เกิดการคอร์รัปชัน เกิดการโกงกิน โดยอาศัยระบบราชการเป็นเครื่องมือในการคดโกง เชื่อได้ว่าบุคคลนั้นย่อมที่จะกระทำพฤติกรรมเช่นนี้มากขึ้นเรื่อยๆ โดยเริ่มจากคนเดียว เป็นกลุ่มและเป็นทีม เราจะต้องดูว่าเหตุที่คนคนหนึ่งกระทำพฤติกรรมเช่นนี้ อาจเป็นเพราะเขาไม่มีจะกิน ยากจนหรือไม่ได้รับการสั่งสอน หรือบางคนได้รับการสั่งสอน แต่คุณธรรมในใจไม่มั่นคง จะเห็นว่าบางคนเคยมีจุดยืนที่ดี และเริ่มแปรเปลี่ยนไป เพราะขอตัวเองไปยึดติดกับความสบาย ความอยากได้อยากมี จนทำให้ตัวเองเสียจุดยืนด้านคุณธรรมไป นำความเดือดร้อนมาสู่ประเทศชาติอย่างมหาศาล เพราะฉะนั้นข้าราชการและนักการเมืองจึงต้องมีคุณธรรมประจำใจ เมื่อเข้าไปรับราชการหรือบริหารประเทศแล้ว จะได้ไม่โกง ท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านค่ะ ประเทศชาติจะอยู่รอดได้นั้น ต้องอาศัยคนที่ใจสัตย์ซื่อมือสะอาด ปกป้องชาติไม่ให้ล่ม เท้าที่ไม่มีบาดแผลย่อมกล้าลุยโคลน คนที่ไม่มีความทุจริตในใจ ย่อมกล้าต่อกรกับอิทธิพลความชั่วร้าย ถึงเวลาแล้วที่คนไทยทุกคนต้องหันมาเปลี่ยนแปลง แม้การจ่ายสินบนเล็กๆน้อยๆให้ตำรวจ การจ่ายค่าตอบแทน การให้บริการของเจ้าหน้าที่รัฐเป็นต้น มีการประกาศแนวความคิดเรื่อง Zero Tolerance คนไทยไม่ทนต่อการทุจริต โครงการปริชาติช่อใหม่หัวใจไม่โกง จะมีสิ่งใดเล่าเป็นเครื่องมือวัดสนับสนุนคำขวัญนี้ หรือเพียงจัดกิจกรรมประกาศคำรื่นหูอย่างเดียว แต่ทุกคนหน่วยงานต่างๆ ยังไม่ปฏิบัติเหมือนเดิม และจะเป็นแบบอย่างที่ดีได้อย่างไร จะรอเทพที่ไหนให้ช่วยผล รอกุศลที่ไหนให้ช่วยสร้าง มีแต่มือมีแต่ใจไม่จืดจาง ที่ต้องล้างที่ต้องรื้อลงมือทำ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชทานพระบรมราโชวาทตอนหนึ่งว่า คนเราถ้าพอในความต้องการ มันก็มีความโลภน้อย เมื่อมีความโลภน้อยก็เบียดเบียนคนอื่นน้อย ถ้าทุกประเทศมีความคิดว่าทำอะไรต้องพอเพียง หมายความว่าพอประมาณซื่อตรง ไม่โลภ อย่างมากคนเราก็อยู่เป็นสุข นับว่าเป็นบุญของพระสงฆ์นิกรชาวไทยอย่างยิ่ง ที่ได้เกิดภายใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารของพระมหากษัตริย์ผู้ทรงไว้ซึ่งทศพิธราชธรรม ดิฉันขอน้อมนำพระจริยาวัตรของพระองค์ท่าน เพื่อเป็นแบบอย่างของชาวไทยได้ถือปฏิบัติ ช่วยกันตระหนักและเห็นความสำคัญของปัญหาดังกล่าว จงร่วมมือร่วมใจร่วมกันต้าน มหันตภัยร้ายทำลายไทยทั้งผอง ทุจริตคอร์รัปชันนั้นบั่นทอน ให้มัวหมองทั่วราชอนาถใจ หยุดเถิดหนาหยุดจิตคิดคดโกง ร่วมจรรโลงหทัยให้โปร่งใส ใช้หลักธรรมนำชีวิตสถิตใน เพื่อชาติไทยไม่พินาศทางราชเอ่ย ขอบคุณค่ะ
โรงเรียนต่อไปนะครับลำดับที่ ยี่สิบสอง ชุมพลวิทยาสรรค์ครับ